ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดีครับเปิดลงทะเบียนแจกเงินคนจนกลุ่มพิเศษคนละ เก้าพัน บาทได้มากสุดปีละ เก้าพัน บาทนะครับโดยจะแจกเงินทั่วไทยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเช็คด่วนว่าคุณอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่นะครับหากคุณชอบข่าวการแจกเงินนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงินและอยากจะรู้ข่าวก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสตางค์จะแจ้งเตือนข่าวไปที่หน้าจอของคุณบริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์นะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่าสุดนี้ครับสตางค์ได้รับข่าวจากทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือว่าพมนั่นแหละเขามีโครงการนะครับที่จะแจกเงินคนจนโดยเฉพาะคนจนที่เป็นคนพิการนะครับให้กับคนพิการทั่วประเทศที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการโดยจะให้เงินมากสุด เก้าพัน บาทในหนึ่งปีสำหรับขั้นตอนนะครับในการลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยคุณต้องไปที่พมที่จังหวัดที่คุณอยู่คุณอยู่จังหวัดไหนนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงก็จะอยู่จังหวัดนั้นตามศาลากลางเนาะแล้วจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้มีการเขียนใบคำร้องลงทะเบียนความเดือดร้อนแล้วก็ข้อเท็จจริงนะครับเมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยรอสักพักหนึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาเยี่ยมบ้านของคุณจากนั้นเขาก็จะมีการพิจารณาต่อไปและเมื่อคุณพิจารณาได้รับผ่านแล้วนะฮะเขาก็จะโอนเงินเป็นเงินสงเคราะห์นะครับมอบให้กับคนพิการและครอบครัวผ่านบัญชีธนาคารของคุณโดยตรงนะครับการที่จะไปสมัครเนี่ยถ้าไม่มีเอกสารก็ไปเสียเที่ยวนะอย่างแรกนะครับคุณต้องเตรียมสำเนาบัตรประจำตัวคนพิการ สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ สำเนาบัญชีธนาคารอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะถ้าไม่มีธนาคารไม่มีบัญชีเงินก็โอนเข้าไม่ได้และห้าคือถ้าคุณเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลให้เอาใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลไปด้วยนะครับหลายคนถามว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยจริงครับเพราะมีคนได้มาแล้วนะครับโดยเว็บไซต์ที่สตังเนี่ยนำข่าวมาบอกคุณผู้ชมนะครับเขาได้ไปสอบถามคนต่างจังหวัดที่เป็นคนจนและเป็นคนพิการบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้เงินมาแล้วบางคนเนี่ยได้รับเงินนะครับสามรอบรอบละ สามพัน ก็คือ เก้าพัน บาทในหนึ่งปีเขาจะไม่ให้เกินนี้แล้วอันนี้คือมากสุดแล้วนะครับการทำเรื่องไม่ยุ่งยากนะครับแค่ไปเขียนใบคำร้องนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมาและอย่างที่บอกไปนะครับว่าคนพิการต้องเป็นคนจนนะแล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการใครที่เป็นผู้ป่วยหรือคนพิการติดเตียงนะครับญาติสามารถทำเรื่องแทนได้และให้เขามาตรวจสอบพื้นที่จริงว่าเราเนี่ยพิการติดเตียงจริงๆเพื่อที่จะได้รับการอนุมัติเงินได้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะสามารถโทรถามได้ที่สายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับตอนนี้เบอร์พมเขาปรับระบบใหม่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยโทรไปติดแต่กรุงเทพตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนแค่คุณโทรเบอร์นี้เบอร์เดียวมันจะลิงก์ณจังหวัดที่คุณอยู่นะครับและนี่ก็คือข่าวสารการลงทะเบียนขอรับเงินคนจนกลุ่มพิเศษคือคนพิการ เก้าพัน บาทต่อปีถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ลองดูคลิปนี้และติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ หากใครมีคำถามเกี่ยวกับการแจกเงินโครงการต่างๆจากรัฐบาลเจอกันนะครับ เย็นนี้ สี่โมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ พูดคุยสามารถโทรมาถามได้นะครับ กับรายการสาระแชร์ประชารัฐ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกัน สี่โมงครึ่งครับ